สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านครับ วันนี้รายการคนรักษ์ธรรมขอนำเสนอพระสมเด็จรุ่นศรัทธาบารมี หรือรุ่นแจกทานบารมีนะครับ เป็นพระสมเด็จแตกลายงาที่ หลวงปู่ศิลาท่านตั้งใจสร้างจริงๆนะครับรุ่นนี้ มวลสารเยอะมากสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ สำหรับประวัติการจัดสร้างพระสมเด็จรุ่นแรกนะครับท่านด็อกเตอร์อรุณทิพย์เป็นผู้จัดสร้างถวายหลวงปู่ด้วยใจนะครับเพราะว่า เพราะว่าวันที่สิบสี่ตุลานะครับเป็นงานวันเกิดของหลวงปู่นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นพระสมเด็จรุ่นแรกเลยนะครับเป็นรุ่นแตกลายงา เนื้อผงพุทธคุณหายากมากนะครับ ติดเส้นเกศาของหลวงปู่แบ่งออกเป็นสองชุดด้วยกันนะครับพระสมเด็จรุ่นนี้ ชุดที่หนึ่งแจกทานธรรมดานะครับมี หนึ่งพัน องค์สร้าง หนึ่งพัน องค์ส่วนชุดที่สองแจกทานกรรมการสร้างจำนวนแปดสิบสามองค์นะครับฝังโค้ดมีจานด้านหลัง ถ้าสังเกตดูดีๆด้านหลังก็จะมีเลขเก้าเก้าเก้าสามตัวนะครับ ถ้าดูด้านข้างก็จะมีรอยแตกนิดนึงส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแตกลายงาเห็นชัดเจนเลยนะครับ ปรากฏว่าพระรุ่นนี้นะครับแจกในวันเดียวหมดเลยนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ จะมีเลขเก้าเก้าเก้าแล้วก็คำว่ารวยรวยรวยนะครับ รุ่นนี้มีการปลุกเสกสี่วาระด้วยกันนะครับ วาระที่หนึ่งหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอยู่ที่กุฏิสวนสงฆ์แกแปะวันที่สิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระที่สองนะครับ มหาพุทธาภิเษกที่ พระธาตุพนมวันที่สิบสี่พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสามส่วนวาระที่สามนะครับ หลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยววันที่สามสิบพฤศจิกาสองห้าหกสาม วาระที่สี่หลวงปู่ก็ปลุกเสกเดี่ยววันที่แปดธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ประสบการณ์จากผู้ที่ได้รับพระรุ่นนี้ไปใช้นะครับผมว่าถ้าเกิดอาราธนาพระใช้จะเกิดประสบการณ์บางคนก็บอกว่าพระธาตุเสด็จเกาะอยู่ที่องค์พระนะครับ ผงพุทธคุณที่ใช้ที่ท่านอาจารย์หนานคมเดชนะครับ ได้รับจากพระอาจารย์เกียง ท่านพระครูวิมลธรรมาภิรักษ์นะครับเจ้าอาวาสวัดท่อใหญ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีที่ท่านรวบรวมแล้วก็เก็บสะสมมาเกือบสี่สิบปีนะครับ มีอยู่ในพระรุ่นนี้มวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นผงของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ผงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน ผงหลวงปู่สงวัดศาลาลอย ผงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ผงหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน ผงหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนวรวิหาร ผงหลวงพ่อกีวัดหูช้าง มวลสารสายเมตตามหานิยมหรือว่ามวลสารขุนแผนนะครับไม่ว่าจะเป็นผงพรายพยัคฆ์กระดูกเสือแม่ลูกอ่อนดินกากยายักษ์ และที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับแล้วก็ยังมีแร่เหล็กไหล แล้วก็จีวรของหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่าพระสมเด็จรุ่นนี้ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ ต่อไปจะเป็นพระที่มีราคา เป็นที่เสาะแสวงหาของ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ รายการคนรักษ์ธรรมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม มีคลิปดีๆก็จะนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ